ครับ สวัสดีครับ มาพบกันนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าไมค์นะครับ ก่อนจะทำการอัดคลิปวิดีโอบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ว่า เราจะเซตค่าไมค์ยังไงนะครับ จะดูยังไงว่าไมค์ของเราใช้ได้ไหมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าไมค์นะครับ บน Windows สิบ นะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับอ้าวไปดูกันนะครับ มาดูอันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ ปุ่ม Start นะครับมุมซ้าย ด้านล่างสุดนะครับ ปุ่ม Start ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลือก รูป Setting นะครับ ที่เป็นรูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่ Drive Printer and Mouse นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกที่ เมนูด้านขวามือนะครับ มาที่เมนู Sound Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่ ด้านล่าง มาดูด้านล่างนะครับ เมนูนี้นะครับ Drive Property ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไมค์ของเราใช้ได้นะครับ ตรง Input มันจะขึ้นชื่อไมค์ของเรา อย่างของผมเนี่ยใช้ microphone Fastech Leviosa นะครับ เวลาผมพูด ปุ่ม ตรงเนี้ยขีดตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงินน่ะมันมันจะพุ่งขึ้นนะครับ ดูตัวอย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นไหมครับ ว่า microphone สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มาดูที่ด้านขวามือสุดนะครับ จะเป็น เมนู microphone Privacy Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือสุดตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไป นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ อนุญาตให้ใช้ไมค์กับโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ อของใครยังไม่ขึ้นออนเหมือนของผมของใครยังเป็นแบบนี้อยู่